สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับวันที่ สิบหก นะคะ เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้วันโชคดีนะคะ วันหวยออกนะคะ มีตัวอะไรที่เด็ดๆไหมคะ ที่กำลังชมนี้นะคะ ก็เป็น เอ่อ ที่นานะคะ ของแจ็คเองที่เป็นช่วงน้ำท่วมอะค่ะ นาจะถูกน้ำท่วมใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีเหลือบ้างค่ะ ก็ไม่เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ที่เห็นนี้ก็คือ กำลังเปิดน้ำค่ะ เพื่อที่จะระบายน้ำออก เตรียมที่จะพอได้เกี่ยวบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็ระบายน้ำออกสองที่ค่ะ ก็ เอ่อ คือจริงๆอ่ะ ก็ยังดีอะค่ะ ที่ข้าวไม่เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็ยังพอมีบ้างที่จะได้ค่าเกี่ยวใช่ไหมคะ ซึ่งช่วงนี้น้ำมันก็แพง แล้วก็ค่าเกี่ยวก็ ไม่น่าจะลดนะนะคะ ไร่หนึ่งก็ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่อะนะคะ ซึ่งรถเกี่ยวใช้รถเกี่ยว แต่ว่าข้าวที่เราได้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจจะถึงหรือเปล่านะคะ แต่ก็ในเมื่อเราใช้รถเกี่ยวเราก็ต้องจ่ายเขาเต็มอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เป็นแบบนี้ค่ะ น้ำมันก็แพง คือ ก็น่าสงสารสำหรับชาวนานะคะ แล้วก็สงสารตัวเราเองเหมือนกันค่ะ ที่ จะเป็นชาวนาทั้งที แต่ก็ราคาข้าวก็เหลือแค่กิโลละ หก บาท นะคะ หกถึงแปด บาท ถ้าข้าวที่ดีก็จะได้ แปด บาท ถ้าข้าวที่เกรดแย่ อย่างถูกน้ำท่วมอย่างนี้ก็ไม่น่าจะถึง แปด บาทค่ะ อย่างมากก็ หก บาทค่ะ เพราะว่าข้าวถูกน้ำท่วม นะคะ ทีนี้ ในนาเนี่ยค่ะ ยังมีน้ำเยอะอะค่ะ ก็คงต้องเปิดน้ำนี้อีกประมาณสัก สองสาม วันก่อนที่จะมีเกี่ยวหรือไม่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ <sighs> นี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นนาที่ถูกน้ำท่วมใช่ไหมคะ แล้วก็ เอ่อ ที่ดำๆอะค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่ เอ่อ เสียค่ะ ข้าวเสีย แล้วก็ที่มีเหลืองๆนั่นคือรวงข้าวที่พอใช้ได้อยู่อะค่ะ ที่มีเหลืองๆอะนะคะ ก็พอใช้ได้อยู่ เสียก็เยอะอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ ก็เสียดายนะคะ คือชาวนาทุกคนที่ถูกน้ำท่วมอะนะคะ ก็ ก็น้ำตาตกในกันหมดทุกคนนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่า เราจะทำอย่างไรกับธกสปีนี้ค่ะ ถ้ารัฐบาลไม่ ไม่ได้ที่จะเลื่อนการส่งดอกเบี้ยให้ก็คงลำบากอะนะคะ แต่ก็จะมีบางที่สำหรับนาของชาวบ้าน ในหมู่บ้านอะนะคะ ซึ่งท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็ อ่า ลำบากอะนะคะ ไม่มีข้าวเลยอะค่ะ ส่วนนี้นะคะ บนคันนาค่ะ จะมีเป็นดอกไม้สวยงามมากเลย อาจจะเป็นดอกไม้ธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองอะนะคะ ก็สวยงามมากเลยค่ะ เป็นสีโอรสพอดีก็แจ็คก็เดินผ่านตรงคันนามาพอดีก็เลยอดไม่ได้ที่จะถ่ายรูป เอ่อ ทำคลิปออกมา เพราะว่ารู้สึกเป็น เอ่อ สีสวยอะค่ะ เป็นสีโอรสสวยงามอะนะคะ ก็เลย อาจจะ เอ่อ <chuckles> อยากจะนำมา โชว์อยู่ในคลิปนี้ด้วยอะค่ะ เผื่อดูแล้วจะได้สบายใจนะคะ ไม่ได้แห้งเหี่ยวตามข้าวที่ ที่เสียไปอะนะคะ ก็จะอาจจะ เอ่อ ได้เห็นความสวยงามบ้างนะคะ ในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ หลังจากดูดอกไม้อีกทีหนึ่ง ความสวยงามผ่านไปก็จะเห็นกับความ เหี่ยวเฉาของต้นข้าวอีกทีหนึ่ง ซึ่ง เอ่อ ต่อจากนี้คลิปที่ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นช่วงที่ข้าวเสียหมดเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อ เป็น ข้าวที่ เอ่อ น้ำลดออกไปแล้วอะค่ะ ซึ่ง จริงๆแล้วอะบริเวณ บริเวณ เอ่อ ที่ถูกท่วมนี้นะคะ คือท่วมทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยว เราไปชมกันอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนตอนนี้ก็ชมดอกไม้สวยงามนะคะ ทั้งสีโอรสแล้วก็สีขาวที่เป็นดอกไม้ธรรมชาติกลางแดดเปรี้ยงๆอะนะคะ ก็ขนาดแดดขนาดนี้ดอกไม้ก็ยังบานได้อะค่ะ ก็สวยงามดี ธรรมชาติก็มีทั้ง เอ่อ สวยงามแล้วก็ธรรมชาติก็ทำลาย ทำร้าย เอ่อ ประชาชนเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คงต้องอยู่ให้ได้ด้วยธรรมชาติใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เป็น เอ่อ ต้นข้าวที่เสีย หลังจากน้ำลดคือเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ก็คือจะก็ทำคลิปออกมาให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็น้ำที่อยู่ตอนนี้นะคะ น้ำที่ขังอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเหม็นเน่าแล้วอะค่ะ เน่าแล้ว พร้อมกับต้นข้าวก็ เหี่ยวเฉาแล้วก็ เอ่อ เริ่มเน่าแล้วค่ะ น้ำก็เป็นสีดำแล้วค่ะ มองไปก็จะน้ำยังไม่ลดหมดนะคะ ก็ยังมีน้ำทยอยลดทยอยลดแต่ละวันอยู่ แต่ว่าณขณะนี้ก็ถนนที่ถูกน้ำท่วมก็ อ่า รถก็สามารถที่จะวิ่งผ่านได้แล้วค่ะ ก็จะสะดวกนิดนึงอะนะคะ แต่อย่างน้อย เอ่อ จะ จะเข้าใจว่าพี่ๆทุกคนที่ดูตรงนี้อาจจะ มีความหดหู่ใจเหมือนกันอะนะคะ กับต้นข้าวนะคะ ซึ่งจริงๆบริเวณต้นข้าวตรงนี้นะคะ ถ้าน้ำไม่ท่วมนี่จะสวยมากค่ะ คือข้าวจะสวยจริงๆค่ะ แล้วก็รวงหนาค่ะ แต่ทีนี้ว่าพอหลังจากที่น้ำท่วมออกมาอย่างนี้ก็เกิดความเสียดายมากค่ะ นี่น้ำดำนะคะ น้ำดำมาก จะเห็นตรงต้นเสาไฟฟ้านะคะ เห็นไหมคะ น้ำดำ ค่ะ เหม็นเน่าแล้วค่ะ น้ำเน่า เห็นรอยไฟฟ้าไหมคะ ต้นไฟฟ้า จะมีรอยน้ำท่วมอยู่ถึงขนาดนั้นเลยอะค่ะ มองเห็นชัดเลย แต่ว่าตอนนี้ ก็เริ่มลดแล้วค่ะ ทยอยลด แต่ละวันแต่ละวันไปอะค่ะ แต่ว่า นับจากเวลาที่แจ็คทำคลิปวัน วันที่น้ำท่วมอะนะคะ จนถึงณวันนี้ก็เดือนกว่าแล้วค่ะ ต้นข้าวก็ไม่น่าจะไหวที่จะทน ทนน้ำได้ถึงณปัจจุบันนี้ค่ะ ก็ เน่าเสียไปแล้วค่ะ นะคะ <sighs> แย่จังเลยนะคะ เสียดายข้าวมากเลยค่ะ บางคนนะคะก็ไม่คาดหวังว่าน้ำจะท่วมขนาดนี้ก็ คิดว่าปีนี้จะได้ข้าวสวยงามนะคะ ก็ลุย ลุยใส่ปุ๋ยอะค่ะ มีปุ๋ยก็ ซื้อปุ๋ยมาใส่กันนะคะ แต่จริงๆถ้าไม่ท่วมก็สวยงามจริงๆค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะพี่ๆ หดหู่ใจไหมคะ สงสารข้าวใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับ ชาวนานะคะที่ ทุกวันนี้ก็จะทำอย่างไรดี พากันบ่นกันอยู่อะค่ะว่าจะทำอย่างไรดี แต่ก็ชีวิตก็ต้องสู้กันต่อไปใช่ไหมคะ ปีนี้ไม่ได้ ปีหน้าก็คง ก็ต้องทำอีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาชีพเราเป็นชาวนาก็ต้องทำนาใช่ไหมคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม แล้วก็อย่างไรก็ตามฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ